ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັບນາງຊ່ອງຜູ້ສາວຝັ່ງຂອງເນາະ. ມື້ນີ້ນາງຊິພາພີ່ນ້ອງມາທຳບົວລອຍເຜືອກໄຂ່ຫວານເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນເຮົາກໍມາເບິ່ງສ່ວນປະສົມກັນເລີຍເນາະວ່າມີຫຍັງແດ່. ມື້ນີ້ນາງຊິທຳເປັນບົວລອຍ3สีเนาะ ມີເຜືອກຂາວເນາະ ແລ້ວກໍສີເຫຼືອງໄດ້ຈາກໝາກອຶເນາະ ຫຼືວ່າຟັກທອງ ແລ້ວກໍສີຂຽວໄດ້ຈາກໃບເຕີຍເນາະ. ໂອເຄ ມາເບິ່ງສ່ວນປະສົມກັນເລີຍ. ອັນດັບໜຶ່ງກໍແປ້ງເນາະ ແປ້ງເຂົ້າໜຽວ ແລ້ວກໍແປ້ງມັນ ຫຼືວ່າແປ້ງສິງກະໂປເນາະ ກໍນ້ຳເຢັນຈັດ ແລ້ວກໍເກືອປົ່ນ ນ້ຳຕານໝາກພ້າວເນາະ ແລ້ວກໍໝາກອຶໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເຜືອກໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ຄືໜຶ້ງມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນຫົວກະທິເນາະ ໃຜຊິໃສ່ກະທິກ່ອງກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ນາງໃສ່ກະທິສົດ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນນ້ຳຫາງກະທິເນາະ ແລ້ວກໍມີໄຂ່ໄກ່ ແລ້ວກໍມີໃບເຕີຍເນາະ. ອັນນີ້ນ້ຳໃບເຕີຍສຳລັບໄວ້ທຳສີຂຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເຮົາເບິ່ງສ່ວນປະສົມກັນແລ້ວ ບາດນີ້ກະເຮົາກໍໄປທຳແປ້ງບົວລອຍກ່ອນເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໃສ່ເຜືອກລົງໄປໃນກະຊາມເນາະ ບົດໃຫ້ລະອຽດເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍບົດເນື້ອເຜືອກປະມານນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຊິໃສ່ແປ້ງລົງໄປບາດນີ້ ແປ້ງມັນ ແປ້ງເຂົ້າໜຽວ ແລ້ວກໍໃສ່ມືເນາະ. ໃສ່ຫົວກະທິລົງໄປປະມານ50ກຣາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາດນີ້ເຮົາກໍມາຕື່ມນ້ຳເຢັນຈັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄ່ອຍໆໃສ່ເດີພີ່ນ້ອງ ນ້ຳນີ້ ໃສ່ທີລະໜ້ອຍທີລະໜ້ອຍ ແລ້ວກໍນວດໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ຖ້າໃສ່ຫຼາຍບາດດຽວແລ້ວມັນຊິແຫຼວເກີນໄປເດ້. ຄ່ອຍໆເຕີມ ແລ້ວກໍນວດຈົນແປ້ງນຽນນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ນວດຈົນແປ້ງນຽນວ່າຊີ້ເນາະ ຖືວ່າເປັນອັນໃຊ້ໄດ້ນີ້ ກໍຊິບໍ່ຕິດກະຊາມ ເຫັນບໍ່? ໂອເຄ ບາດນີ້ນາງກໍຊິຂໍໂຕໄປທຳສີອື່ນໆເນາະ ທຳແບບດຽວກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍປັ້ນແປ້ງ ນວດແປ້ງຄົບສາມສີແລ້ວເນາະ. ນາງຊິເນັ້ນເຜືອກເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ ເພາະວ່າມັກຫຼາຍ. ໂອເຄ ບາດນີ້ເຮົາກໍໄປປັ້ນບົວລອຍກັນ. ປັ້ນເປັນເມັດແບບຊີ້ກໍໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ນ້ອຍບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ພໍດີງາມ. ຂັ້ນຕອນນີ້ຕ້ອງຊ່ອຍກັນປັ້ນຫຼາຍໆຄົນພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງແລ້ວໄວ.
สีเขียวเนาะ เฮาก็ปั้น ปั้นคือกันแหละพี่น้อง ถ้าบ่อยากปั้นก็มีอีกวิธีหนึ่งเนาะ ก็คือเอาไปปั้นเป็นเส้นยาวๆไว้สิเนาะพี่น้อง ขนาดตามมักแล้วก็ใส่มีดตัดเอาโลดเนาะ นางก็ว่าอาจสิเฮ็ดแบบนั้นไวดี นี่เด้อพี่น้อง เม็ดบัวลอยของนางเนาะ ก็ปั้นได้ครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง เหลือครึ่งหนึ่ง บัดแล้วนางจักสิปั้นต่อเนาะ โอเค บัดนี้เราก็ไปต้มกันเลยเนาะ มาพี่น้อง ข้างหม้อแล้วก็ใส่หางกะทิลงไปเนาะ อันนี้เกลือเด้อพี่น้อง เราก็คนให้น้ำตาลละลายเนาะ ใส่ไฟกลางเด้อพี่น้อง ตอกไข่ไก่ลงไปเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง เราก็สิมาตักไข่หวานขึ้นเนาะ ขั้นตอนการทำไข่หวานนี่ต้องใจเย็นๆ ไฟเบาๆเนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิตักใบเตยออกเนาะ บัดนี้เราก็สิมาเติมหัวกะทิเรานี่เนาะลงไปนี่เห็นบ่ แล้วเราก็ใส่แป้งบัวลอยลงไปต้มเนาะ เราก็ต้มไปสักพักเนาะพี่น้อง ถ้าบัวลอยเราสุก เขาสิลอยโตขึ้นมาเนาะ นี่พี่น้อง แป้งเราก็เริ่มลอยโตแล้วเนาะ ก็ต้มต่ออีกจักหน่อยเนาะ นี่เด้อพี่น้อง บัวลอยเราก็ลอย แป้งก็ลอยขึ้นมาเบิดแล้วเนาะ สุกแล้วได้นี่ ก็ปิดเตาตักเสิร์ฟได้เลยเนาะ หน้าตาบัวลอยก็สิประมาณนี้นี่เนาะ ไปตักเสิร์ฟกันเลย นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือเผือกเนาะ เผือกแล้วก็กับหมักอึเฮาหนึ่งหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็หนึ่งเนาะ เอาไว้ใส่ในบัวลอย เอาใจคนมักกินเผือกเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ไข่หวานเฮา หอมหุยหุยพี่น้องเอ้ย หวานมันกำลังดีพี่น้องเอ้ย แป้งก็นุ่มหอมเผือกอะไรหน้าตาบัวลอยเนาะ เฮ็ดก็บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย เพียงแต่ใช้เวลาจักหน่อยหนึ่งเนาะ ใช้เวลาในการปั้นแป้ง ถ้าผู้ใดอยู่กันเป็นครอบครัววันหยุดก็เหมาะเลยพี่น้องเอ้ย ทำกันหลายๆคนแล้วก็นั่งปั้นเนาะ ใช้เวลาร่วมกันหั้นนะ นี่ก็หน้าตาบัวลอยของนางเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นางก็ขอฝากไว้ในเด้อพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางนำในเด้อพี่น้อง หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ อยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้เนาะ สำหรับมื้อนี้นางก็สิขอตัวลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย